อ้าว สึกโจมตี แล้วกินุกกินุกครั้งหนึ่งค่ะ อันอ่าเขาจองตั๋วแล้วนะแม่นะคะ ส่วนกับลูกชาย อุ๊บล่ะ
War ganz nett. Nett genug, um mit
สวเอาปลามาให้นะคะว่า เมื่อกี้ไปเจอ ปลาตายอะทุกคน ไม่รู้น้องเป็นอะไร ตาย ดูดปากไปแล้วนะสี่ห้ารอบนะทุกคนค่ะ แต่น้องไม่รอดอะ คือต้นตัวกำลังแบบ ตัวอวบน่ะไม่รู้เป็นอะไรตาย จะโดนผึ้งต่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เป็นอะไรช็อกอะไรตายแล้ว สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ทักทายทุกคนจากประเทศ Serbia อีกแล้วค่ะ Ich grüße euch an alle from Serbia นะคะ วันนี้มามีภาษาอังกฤษนิดนึง เพราะว่ามีภาษาเยอรมัน เพราะว่ามีเพื่อนๆนะคะ มีอยู่สองสามหน่อแหละที่ยังอยู่เยอรมันนะคะ แล้วก็ยังดูคลิปอุ้มอยู่ค่ะ ที่ดูเพราะว่า โดนบังคับให้ดูนะคะ ที่ต้มน้ำเมื่อกี้นะคะ ไม่ใช่จะต้มปลานะคะ ทุกคนค่ะ น้องปลาทองอ่ะ เมื่อเช้าอยู่ๆสวก็ ตะโกนนะคะ กรี๊ดออกมาเลยนะ เสียงดังเลย อุ้มกำลังดูดฝุ่นอยู่บอกว่า นี่เธอเธอเธอ อุ้มก็ เอ๊ะ ฉันได้ยินเสียงสามีของฉัน แววแววนะคะ ใช่หรือเปล่านะ แล้วทีนี้อุ้มก็เลยไปดูนะ แกก็เลย เธอเธอวิ่งมาดูหน่อยสิเนี่ยปลามันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันลอยขึ้นมา มันเอาท้องอ่ะลอยขึ้นมา มันตายแล้ว มันเป็นอะไรตายนะคะ ก็ตักมาให้อุ้มดู อุ้มก็ เอ้า มันเป็นอะไรตายอ่ะเธอ แกก็บอกฉันไม่รู้ ฉันสันนิษฐานว่าอาจจะโดนผึ้งต่อย เพราะว่าผึ้งนะคะของเพื่อนบ้านนะคะ เขาเลี้ยงผึ้งค่ะทุกคน เขาน่ะ เคยบอกพวกเราแล้วนะคะว่า พวกเราอะมีบ่อน้ำใช่ไหมคะ แล้วผึ้งอะก็อาจจะมากินน้ำนะ พวกเราอะโอเคไหมนะคะ พวกเราก็บอกว่าโอเคเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่เราก็ไม่ได้คิดว่า ผึ้งนะคะเขาจะมาต่อยปลาของเราจนตายนะ แต่อุ้มก็ไม่ได้คิดนะคะว่าผึ้งเขาจะมาต่อยจริงๆ อุ้มคิดว่าน้องเขาอาจจะช็อก อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็สิ้นชีวิตหรือก็ตายนั่นเองนะคะ เพราะว่า จากที่อุ้มดู คลีบนะคะ ดูลักษณะรอบๆตัวแล้วก็คือไม่ได้เป็นโรคอะไรแต่อย่างใดเลยค่ะ อุ้มก็เลยคิดว่า อาจจะช็อกอะไรบางอย่างนะคะ หรือถ้าเป็นผึ้งจริงๆก็คือ ก็คือต้องปล่อยเป็นไปตามอย่างนั้นนะคะทุกคน เพราะว่าเราไปห้ามให้ผึ้งเขามากินน้ำบ้านเราไม่ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมีเมนูต้มยำขาหมูน้ำใส ผัดกระเพรา ผัดนะคะ ถั่ว แบบของคนฮังการีนะคะ แบบคนฮังการีนค่ะทุกคน แล้วก็มีชนิตเซลเป็นอาหาร ประจำชาติของคนออสเตรีย โอ๊ย วันนี้เมนูดิฉันปวดหัวนะคะ แม่อีโคล่าหัวจะปวดค่ะทุกคนก็คือ สวอยากกินอย่างนั้น อุ้มอยากกินอย่างนี้ คืออุ้มไปเจอกระดูกหมูอะ กระดูกขาหมูอะที่มันอยู่ในตู้เย็นจ้ะทุกคน อุ้มก็เลย เอาฉันมีกระดูกหมู เดี๋ยวฉันต้มยำขาหมูดีกว่าเนาะ กินแบบว่าสดน้ำร้อนๆ แล้วอุ้มก็ไปเห็นมะเขือเทศทุกคนจ๋าที่อุ้มอ่ะเก็บไว้ปีที่แล้วค่ะ มันยังเหลือเยอะมาก เหลือประมาณสองกิโลได้นะคะ แล้วคือเนี่ยมันกำลังจะเข้าช่วงปลูกผักอีกแล้ว ถ้าอุ้มไม่รีบเคลียร์ของเนี่ย ผักอุ้มนะคะ ของอ่ะที่อยู่ในตู้ช่องแข็งมันก็จะไม่มีที่เก็บแล้วค่ะทุกคน อุ้มก็เลยจะต้องรีบเคลียร์นะคะ อุ้มก็เลยจัดเมนูของโปรดของสวไปเลย สวขอมาแล้วอุ้มก็เลยแบบ เฮ้ยทำอะไรดีนะคะ ไปเปิดเจอตู้เย็นอีก อย่างหนึ่งก็คือหมูสับจ้ะทุกคน คือมันอยู่หลายวันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออุ้มเอามันออกมาจากตู้ช่องแข็ง ซึ่งฝรั่งน่ะถ้าเขาเอาหมูสับนะคะ ออกมาจากตู้ช่องแข็งแล้วอ่ะ หนึ่งวันเท่านั้นนะคะ วันต่อมาฝรั่งจะไม่แตะเลย ฝรั่งทุกคนจะไม่แตะ จะทิ้งอย่างเดียวนะคะ แต่อุ้มก็คือ เฮ้ยเสียดายมากเลยนะ เราน่ะแบบถูกเลี้ยงมาอย่างนี้นะคะ ยิ่งเป็นพวกเนื้อสัตว์นะเราต้องแบบเฮ้ยถ้าแบบมันไม่เน่าไม่เหม็นแล้วก็ไม่ทิ้งนะคะ อุ้มก็เลยคิดเมนูว่าเอ๊ะทำอะไรดีไปดูในตู้ช่องแข็งอ่ะ มันมีกระเพราแช่แข็งค่ะทุกคนวันนี้ก็คือรวมๆเมนูแช่แข็งทั้งนั้นเลยนะคะ คือเป็นกระเพรานะคะที่พี่กล่อมนะคะให้อุ้มมาเพราะว่าถ้าพี่ๆที่ติดตามอุ้มมานะคะ จากปีที่แล้วจะทราบเลยนะว่าปีที่แล้วอุ้มไม่ได้ปลูกกะเพราเลยแม้แต่ต้นเดียวค่ะ แต่เราอย่างที่บอกเลยนะคะ อุ้มเป็นคนที่มีบุญวาสนาทางด้านนี้ค่ะ ก็คือมี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ พี่กลมก็เลยเอานะคะ ใบกะเพราแช่แข็งมาให้อุ้มแบบเยอะมากเลยค่ะทุกคนเกือบเป็นกิโลได้นะคะ อุ้มก็เลยแบ่งแช่แข็งไว้นะ แล้วก็เวลาจะมาทำกับข้าวเราก็ออกเอามาทำเป็นส่วนๆค่ะทุกคน ซึ่งบางทีนะอุ้มก็ใช้ใบโหระพาในการผัดกระเพราก็ได้เช่นกันค่ะ อุ้มไม่ได้มาแบบว่าต้องเน้นต้องย้ำนะคะ ความเป็นไทยแท้จ้ะทุกคน คืออันไหนมีนะคะ ก็กินก็ใช้นะคะ ก็นำมาปรับปรุงนำมาประยุกต์ใช้จ้ะ ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยไม่ได้นะ ฉันจะต้องกินผัดกะเพราก็คือต้องมีกะเพราอย่างนั้นก็เราไม่ว่ากันนะคะ ก็คือเราอยู่กันต่างสถานที่ต่างเวลาแล้วก็ต่างประเทศนั่นเองค่ะ ตามที่บอกเลย Serbia เนี่ยมันไม่ได้มีร้านไทยให้หากินแบบง่ายๆ เฮ้ยอยากไปร้านไทยนะ เข้าไปมีทุกอย่างขายเหมือนประเทศไทย Serbia ไม่มีอย่างนั้นค่ะท่านผู้ชม เอาตรงๆนะคะ คือ Serbia เนี่ยถ้าใครไม่อยู่เนี่ยบอกเลยว่า Serbia เนี่ยเป็นประเทศปราบเซียน ปราบเซียนยังไงคะ ก็คือหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยคือมันแบบว่า อื้อหือแม่เจ้านะคะ คุณจะต้องมาดัดแปลง คุณจะต้องมาแสวงหา คุณจะต้องมาลองผิดลองถูก คุณจะต้องมาเดา คุณจะต้องมามั่วทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ คือมันมันยากมากๆเลยนะคะ ก็คือมีนะคะ พี่ๆที่เขาอยู่แล้วเป็นแบบ สิบเจ็ด ปี สิบห้า ปี สิบ ปีขึ้นไปก็มี ก็คือเขาอะชินแล้ว แต่เราอะยังไม่ได้ชินไงคะทุกคน แล้วอุ้มก็คิดว่าสำหรับพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เพิ่งมาอยู่ Serbia ใหม่ๆ ก็คือจะมีอาการเหมือนอุ้มก็คือ เฮ้ยทำไมมันหาของกิน มันหาน้ำปลาร้า มันหาน้ำปลา มันหาชูรสไม่ได้กินเลย ไปหายังไงนะคะดังนั้นในการทำอาหารไทยแต่ละครั้งนะคะ อุ้มก็จะใช้การดัดแปลงค่ะ อย่างคราวนี้นะคะ อุ้มก็จะใช้มะเขือเทศที่ยังไม่สุกนะ ที่อุ้มเก็บจากสวนของเราเมื่อปีที่แล้ว พริกก็เป็นพริกจากสวนของเราเมื่อปีที่แล้วค่ะ ก็คือเอาไปแช่แข็งนะ พอเราจะมาใช้นะคะ เราก็โยนลงไปเลยค่ะ อุ้มไม่มีการแบบว่าเฮ้ยต้องมาไว้ให้น้ำแข็งละลายนะคะ ไม่มีเลยค่ะ โยนลงไปอย่างเดียวเลยนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้เมนูเด็ดๆ เมนูอร่อยสำหรับคนต่างแดนแล้วนะคะ ส่วนเมนูต่อมาก็คือกะเพราหมูสับนั่นเอง อย่างที่บอกเลยนะ สวหรือฝรั่งเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าหมูสับเอาออกมาจากตู้ช่องแข็งแล้วเขาจะไม่กินค่ะ เขาแบบมีนะคะ ความคิดที่ว่าเออหมูสับที่เอาออกมาจากตู้ช่องแข็งนะมันจะมีเชื้อโรคมีแบคทีเรียสักอย่างหนึ่งของเขาอะค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็คือเขาจะไม่กินเลยนะคะ หรือสามีใครที่กินเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ แต่สวไม่กินเลยค่ะนะคะ แต่หมูสับอันนี้มันเป็นหมูที่แบบว่าเป็นหมูชิ้นนะคะ ทุกคน หมูชิ้นแล้วเราให้เขา บดให้นะคะ มันก็เลยจริงๆมันก็ไม่เหมือนกับเป็นหมูสับที่เขาผสมให้เราไงทุกคน อันนี้มันเป็นแบบหมูเนื้อหมูแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่สวก็ถึงกันนั้นไม่กินเลยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนกะเพราที่พี่กล่อมให้มานะคะ ก็อยู่ในตู้ช่องแข็งพอเราจะมาใช้นะคะ แล้วก็โยนลงไปเลย แล้วก็ผัดผัดสัก สองสาม ตลบแค่นี้นะคะ ก็ได้เมนูง่ายๆที่แบบว่าสำหรับคนต่างแดนน่ะ โอเคแล้วค่ะทุกคนก็คือเป็นอาหารขั้นเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าปีนี้อุ้มจะได้ปลูกกะเพราหรือเปล่านะคะ แต่ว่าหว่านไปแล้วแต่ก็ยังว่านะคะ อย่างที่บอกก็คือปีนี้อุ้มไม่ปลื้มเลยนะ ในการแบบปลูกผักอะ บางทีปลูกไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีแมลงมาชอนไชกัดรากกินราก ก็คือเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะทุกคนค่ะเนาะ ขาหมูที่เซอร์เบียนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะทุกคน กิโลละประมาณ หกสิบ กว่าบาทเองนะ สวก็ชอบซื้อนะคะ แล้วนางก็จะไปซื้อประจำที่ร้านแมสกรายนะคะ เป็นร้านขายเนื้อโดยเฉพาะค่ะทุกคน คือที่นั่นนะคะ เราสามารถที่จะแบบไปสั่งได้นะคะ ว่าเออวันนี้นะ ฉันน่ะ เออ ก็คือสั่งวันนี้นะคะ ว่าล่วงหน้าว่าอยากได้อะไร อย่างเช่นว่าอยากได้หูหมูนะคะ อยากได้ อยากได้กระดูกส่วนไหนนะคะ กระดูกแบบขา อยากได้หู อยากได้หัวใจ ก็คือทุกส่วนเลยนะคะ เราสามารถที่จะไปสั่งเขาไว้ล่วงหน้าได้นะคะ แล้วเราก็ ก็คือสั่งไว้ แล้วอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ค่อยไปเอาอย่างงี้ก็ได้นะคะ คล้ายๆบ้านเรานะ จริงๆว่าไปแล้วก็ อ๋อ ในการทำต้มยำนะคะทุกคนค่ะ อุ้มก็แอบใส่รสดีไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าอุ้มไม่ค่อยกินรสดีอะทุกคน คือหนึ่งซองเนี่ยอุ้มใช้ได้เป็นปีนะคะ แล้วก็ผัดกะเพราอุ้มไม่ได้ใช้รสดีเลยค่ะ ไม่ได้ใช้ผงปรุงแต่งรสแต่อย่างใดนะคะ ก็คือใช้แค่น้ำมันหอยกับน้ำมัน เอ่อ กับ กับซอสถั่วเหลืองเท่านั้นเองค่ะ
Ein goldenes Dunhill-Feuerzeug. Ich habe versucht, das zurückzugeben, aber...
หลังจากที่รับประทานมื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยงของอุ้มก็จะอยู่ประมาณที่บ่ายสองค่ะทุกคน ส่วนมื้อเช้าไม่มีเลยค่ะ บ้านนี้ไม่มีมื้อเช้านะคะ แล้วมื้อเย็นก็แทบไม่มีเลยค่ะ ก็คือเราติดนิสัยนะคะ กินข้าวส่วนมากนะคะ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ข้าวแค่หนึ่งมื้อเท่านั้นนะคะ ส่วนข้าวมื้อเย็นเนี่ยจะน้อยมากๆเลยนะคะ ยกเว้นว่าเฮ้ยอุ้มนะแบบตะบะแตกมากๆเลย ทำงานเหนื่อยร้อน รู้สึกว่าหิวกระหายนะทุกคนค่ะ วันนั้นนะอุ้มถึงจะกินมื้อเย็นนะคะ แต่มื้อเย็นของอุ้มอะช่วงนี้อุ้มต้องคิดนิดนึงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อคลิปก่อนๆเลยตั้งแต่จาก กลับมาจากเมืองไทยนะน้ำหนักขึ้นทั้งสามโลสามโลกว่านะสวก็บ่นอีอ้วนอีอ้วน พูดอยู่นั่นแหละทุกคนรู้แกก็แซวนะ ตูดเธอใหญ่มากเลยดูขาเธอใหญ่มากเลยนะ อุ้มก็เลยแบบว่าช่วงนี้อ่ะข้าวเย็นอุ้มก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ ส่วนมากข้าวเย็นของอุ้มน่ะ บางทีนะคะ ก็จะอยู่ที่แบบสองทุ่มอย่างนี้ก็มีนะทุกคนค่ะสองทุ่มครึ่งสามทุ่มไปนู่นเลยก็มีนะ ดังนั้นอุ้มก็เลยอาหารเย็นของอุ้มนะอุ้มก็เลยต้องมานั่งคิดว่าถ้าหิวแบบอยากกินจุกจิกจะทำยังไง อุ้มก็หันไปกินพวกโยเกิร์ตค่ะทุกคน แค่นั้นนะคะ ก็คือบางทีก็ตัดดิบไปเลย ไม่กินอะไรเลยก็มีค่ะ ในแต่ละวันของอุ้มนะคะ จะต้องมีกิจกรรมในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับ ต้นไม้สวนผักนะคะ ถอนหญ้า ทุกคนค่ะรดน้ำต้นไม้ก็คือ
ดินแข็งมากค่ะทุกคน
ชีวิตของอุ้มตอนนี้นะคะ อากาศกำลังดีก็จะอยู่แค่นี้ค่ะ
ทีนี้ปลาหัวลูกแตกเลยนะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ก็คือวันนี้อุ้มก็เลยถือโอกาสพาทุกคนนะคะมา
ปลาหัวโคล่าแตก
พรวนดินนะคะ ต้น เอ่อกัญชาแมวนั่นเองนะคะ แปลงตรงเนี้ยอุ้มเคยลงกุหลาบไปประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะคะทุกคน แต่ว่าอีโคล่ามันขุด มันขุดแล้วทีเนี้ย เอ้าทำไมขุดแล้วก็ปลูกได้ต่อ บางทีขุดตอนกลางคืนแล้วตอนช่วงหน้าหนาวอ่ะ พอเราตื่นมาคือต้นมันแข็งแล้วทุกคน เราปลูกใหม่ มันก็ไม่ได้แล้วอ่ะ ก็คือมันเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะ
โอ้เหรอ
อุ้มก็ไม่เข้าใจว่าอีนางโคล่ามันติดใจมันมีปัญหาชีวิตอะไรกับต้นไม้ต้นกุหลาบที่อุ้มปลูกตรงนี้นักหนานะ คือตอนนี้อุ้มเอามาสองสายพันธุ์แล้วนะคะ เป็นพันธุ์ดอกเล็กๆค่ะทุกคน ซื้อมาสามต้นนะคะ นางก็แบบฆ่าไปแล้วนะคะ หนึ่งต้น ขุดออกมากระจุยกระจายหมดเลย อุ้มก็คือไม่รู้ปัญหาชีวิตของโคล่ามันคืออะไร ไม่รู้มันเห็นต้นไม้แล้วมันเป็นโรคจิตหรือเปล่า อุ้มก็เลยไม่แบบช่วงนี้นะคะ ก็เลยหยุดการปลูกกุหลาบไปก่อนค่ะ จริงๆนะอยากให้ตรงนี้เป็นกุหลาบแซมไปกับต้นกัญชาแมวหมดเลยนะทุกคนค่ะ แต่ว่ามันทำไม่ได้อย่างนั้นนะสิ
ตรงไม้ค่อยก็เหลือ
แล้วนะคะ ตอนนี้โคล่ามันมีคู่ขาค่ะ
เออ
มีหน่วยเสริมนั่นก็คืออีลอตตี้นะคะ อีลอตเตอรี่นั่นเอง คืออีนางนี้น่ะ โคล่าพาทำอะไรก็พาทำหมดค่ะ พาดึงนู่นก็ดึง พาขุด หลุมก็ขุดค่ะทุกคน คือลอตตี้เป็นแบบหมาที่ ติดโคล่ามากนะคะ แล้วโคล่านะคะ ก็คือรักลอตตี้มากนะคะ ตอนแรกๆอุ้มก็ไม่คิดนะว่าเฮ้ยอุ้มจะรักลอตตี้ได้มากมายขนาดนี้ไหมทุกคนจะ อันนี้พูดจากใจเลยนะ แต่พออยู่ๆไปอะตอนนี้ลอตตี้มากับอยู่กับเราได้ตั้งแต่ เดือนมกราใช่ไหมคะทุกคน ถ้าพี่ๆจำคลิปได้เนาะ ก็คือตอนนี้มันมา สาม เดือนจะ สี่ เดือนแล้วอะทุกคนค่ะ ก็คืออุ้มอะแบบรักลอตตี้มากเลย คือเอ็นดูนางมากเลยนะ แล้วยิ่งสว สวรักลอตตี้มากนะคะ คือเอ็นดูลอตตี้มากนะ แกบอกว่า คือตื่นเช้ามาแล้วเห็นหน้าตาลอตตี้อะก็คือยิ้มได้เลยนะคะ ช่วงไหนที่อารมณ์บ่จอยนะคะ พอมองหน้าลอตตี้อารมณ์ก็จะจอยทันทีเลย ก็คือจะมีความสุขในชีวิตทันทีเลยค่ะ อุ้มก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะ ว่าอุ้มจะแบบรักลอตตี้ได้มากมายขนาดนี้เนาะ ลอตตี้เอาตุ๊กตาไปไอ้นั่นเลยหรอ สวัสดียามเย็นๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่รับประทานมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนะคะ <laughs> คือว่าเราจะมื้อเช้าจะไม่สำคัญเลยค่ะ ก็คือจะไปเน้นตอนมื้อเที่ยงนิดนึงนะคะ แล้ว ก็จะมีแค่บางมื้อที่จะกินมื้อเย็นค่ะทุกคน บางมื้อนะสวกินนะคะ บางมื้อมื้อเย็นนะคะ เฮ้ย อย่างสวนะคะ รับประทานมื้อเย็นนะคะ ก็จะบางทีสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วแกก็จะกินแค่ขนมปังกับนมจืดแค่นั้นก็มีนะคะ หรือไม่ก็ขนมปังกับโยเกิร์ตค่ะทุกคน แล้วอุ้มนะคะ ถ้าเป็นมื้อเย็นนะคะ จะมีแค่บ้างบางครั้งที่ทานมื้อเย็นค่ะ มื้อเย็นของอุ้มนะคะ บางทีก็จะเป็นแบบว่าโยเกิร์ตจืดนะคะ ใส่กับกล้วย ใส่กับแอปเปิล ใส่กับเมล็ดธัญพืชอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกมีเมล็ดถั่วนะคะ เมล็ดถั่วเปลือกแข็งนั่นเอง ก็คือนั่นแหละจะเป็นมื้อเย็นของอุ้ม ถ้าอุ้มหิวช่วง สองสามทุ่มนะคะ แต่เออ แต่นอกนั้นนะคะ ก็คือมื้อเย็นบ้านเราจะรับประทานน้อยมาก แล้วก็จะแบบไม่ได้ทำ อาหารที่แบบว่าหุยแบบหุยกินหรูกินแบบ หุยเยอะมาก นะคะ เครื่องปรุงเยอะแยะ ก็คือบ้านเราจะไม่ใช่อย่างนั้น ก็คือจะเน้นแบบว่าง่ายๆ เสร็จแล้วก็คือปัดตูดตัวใครตัวมันอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน <laughs> บ้านเราเป็นอย่างนี้นะคะ อ๋อ เดี๋ยวอุ้ม อ่า วันนี้นะคะ สวบอกว่า อ่า ลูกสาวของฉัน อ่า เขาจองตั๋วแล้วนะ ถ้าอุ้มจำไม่ผิดนะคะ เขาบอกว่ามาสามวันนะคะ ถึงยี่สิบเจ็ด ก็คือน่าจะเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะคะ แล้วก็วันที่สี่ก็กลับนะคะ ลูกสาวของสวนะ นางจะไม่ค่อยจุนจุนจ้าน จุจี้จุกจิกนะคะ เหมือนลูกชายของสวนะคะ คือสวมีลูกอยู่สองคนนะ คือคนละแม่นะคะ ส่วนกับลูกชายนะคะ ก็คือแม่ของเขาก็เป็นคนที่อุ้มไปนอนนะคะ บ่อยๆ ช่วงที่อุ้มกลับเยอรมันนั่นเองค่ะ ส่วนของลูกสาวนะคะ ก็คือ เขาแยกกันนะคะ ตั้งแต่ลูกสาวอายุครบหนึ่งขวบค่ะ ทุกคนก็คือแบบเหมือนไปกันไม่ได้นะคะ จริงๆก็คือไม่ได้จะแบบว่า เอ่อ เอาพูดอย่างนี้ไม่ไม่ได้คิดว่าจะจริงจังจะเป็นแบบ ถึงขั้นแต่งงานอยู่ด้วยกัน <laughs> อุ๊ยขอโทษลูก แต่พอดีว่ามันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ทุกคนทีเนี้ยยานอสก็เลยนะคะ อยู่นะคะ จนลูกสาวครบหนึ่งปีนะคะ ก็คือแยกกันแล้วจน ลูกครบอีก ขวบที่สองนะคะ ก็คือแกก็เลยแยกย้ายกันเลยนะคะ อันนี้แกก็เล่าให้ฟังมาอย่างนี้นะคะ ว่าตอนลูกครบหนึ่งขวบก็คือแยกห้องกันแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็คือ อ่าอยู่ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ ก็คือแบบเหมือนอยากจะปรับตัวเข้าหากันแต่มันไม่ได้อะทุกคนจนแบบก็คือไม่ได้เลยนะคะ จนพอวันเกิดลูกนะคะ ลูกสาวคนนี้คืนนั้นเสร็จปุ๊บนะคะ คือแกเก็บของรอแล้วแกว่าคือแกดีใจมากเลยที่แกจะได้ออกนะคะ ออกจากห้องเอ่อที่อยู่ด้วยกันกับผู้หญิงคนนี้นะคะนุชแกเล่าให้ฟังเนาะอุ้มไม่ได้จะมาใส่ร้ายใส่ความแฟน เอ่อแม่ของลูกของสวอะไรยังไง แต่อย่างใดก็คือแกเล่าให้ฟังอย่างนี้มานะคะ แกก็เก็บเสื้อผ้าออกมาเลยค่ะ แล้วก็คือพวก ของใช้ทุกอย่างนะคะ ทั้งรถเก่าๆด้วยหนึ่งคันนะ แกก็ให้นะคะ แม่ของลูกไว้ขับ เอาไปส่งลูกไป อ่าไปคินดี้นะคะ ไปส่งโรงเรียนเตรียมอนุบาลอะไรเงี้ยก็คือนั่นแหละแกเล่าให้ฟังเนาะนั่นเลยค่ะ ลูกสาวของสวคนนี้นางเป็นคนที่แบบง่ายๆ easy นะคะ ไม่ค่อยแบบ จู้จี้จุกจิกอย่างที่อุ้มบอกเมื่อกี้เลยนะคะ นางเป็นคนแบบยังไงก็ได้นะคะ แต่มาช่วงหลังๆงานนางเขาเหมือนว่านางเป็นโรคเครียดก็คือนางทำงานแล้วนางบอกว่า อ่ะมันสนุกกับการทำงานมากเลยนะว่านางเล่าให้อุ้มฟังเนาะแต่ทีเนี้ยเพราะว่า นางปฏิเสธคนไม่เป็นอันนี้นะคะ นางปฏิเสธคนไม่เป็นแล้วก็คือใครก็เอางานมากองให้นาง ใครก็เอางานมากองให้นางทีเนี้ยมันเกิดแบบตัวเองมันเครียดไงทุกคน คือบางทีมันเลยเวลากลับบ้านแล้วนางก็ยังต้องทำอยู่อย่างเงี้ยก็คือจะอยากทำให้งานของตัวเองเรียบร้อย แล้วก็งานของคนอื่นด้วยแล้วของคนอื่น ที่เขาเอางานมาทิ้งให้นางเขาก็แบบกลับบ้านเร็วก็คือ อย่างเงี้ยค่ะนางก็บอกว่านางก็เลยเครียดมากเลยนะคะ ช่วงปีที่ผ่านมานางถึงขั้นแบบว่า ไป therapy มาค่ะทุกคนนางแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไร depression นะคะบ้านเราเนาะก็เลยนะคะ นางหยุดงานไปประมาณ สามสี่ เดือนนี่แหละตอนเนี้ยนางก็กลับไปทำงานแล้วค่ะก็ก็คือเนาะนางเริ่มเรียนรู้ที่จะปฏิเสธคนนั่นเองอ่าจริง ๆ แล้วหัวข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ เรื่องการปฏิเสธคนนะคะ อุ้มเป็นคนหนึ่งนะที่ปฏิเสธคนยากมากค่ะยากมาก คือจะปฏิเสธคน <laughs> ดูท่านั่ง ถ้าจะปฏิเสธคนนะ ยอมมาปฏิเสธแบบสวคือยอมยอมมายกเลิกนัดสวเพื่อที่จะ เพื่อที่จะไปเขาเรียกว่าอะไร take care นะคะ จิตใจของคนอื่นมากกว่านะคะ อย่างอย่างเราจะไปเที่ยวกันแล้วที่ทำงานบอกว่า เธอมาทำงานให้ฉันหน่อยวันนี้ได้ไหมทั้งที่มันไม่ใช่วันของเรานะคะ ทุกคนก็คือยอมยกเลิกสวนะ เพื่อที่จะมาทำงานให้เขาก็คือเราจะเป็นอย่างนี้นะ คนในคนในรอบข้างของเราคนในครอบครัวเราจะไม่ค่อยแคร์แต่เราจะแคร์คนอื่นแปลกไหมคนเราแปลกมากๆเลยเนาะแต่ว่าช่วงหลังๆก็คือ ตั้งแต่มาอยู่ Serbia เราก็ไม่ได้มีปัญหานั้นแล้วก็คือใช้ชีวิต ดีขึ้นมีความสุขขึ้นนะคะ เรียบง่ายขึ้น ไม่ต้องคิดถึงหัวอกของคนอื่นมากมายนะคะ ทุกคนค่ะเนาะโอเค เมาส์มอยมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อุ้มฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ไปเลยค่ะทุกคน จุงกะนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยอ้าว โอ๊ยแต่แล้ว อย่านะ ไปแล้วค่ะทุกคน ฉันโดนข้าศึกโจมตี โดนข้าศึกโจมตีอ้าวอ้าวอย่านะ อย่านะอ้าวเอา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 อย่านะทุกคนเอาเอาไอ้คนละเอาเอาอุ้ยมันแรงเยอะมากเลยทุกคน มันแรงเยอะโอ้ย เอาพอแล้วมาม่ามึงอ่ะจะต้องเข้าโรงพยาบาล พอแล้ว พอแล้ว พี่นุกพี่นุก ดูสภาพก่อน ทุกคนค่ะ ช่วยดิฉันด้วย ช่วยด้วยหนึ่งลอตติมาแล้ว เก๋เก๋เก๋สิลอตติ ไปค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว พอแล้ว ไปไปไปแล้วค่ะทุกคน หนีก่อนนะคะไปค่ะ มันมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วไป